FC ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันมาฆบูชานะครับ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 นะครับ วันนี้จะพามาชมต้นไม้พญานาคนะครับ อยู่ที่บ้านนาราชควายนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็จะประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็จะพระจันทร์ตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาบนต้นไม้พญานาคนะครับ ครับ ต้นนี้นะครับ ครับ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับ เป็นเงาลางๆอยู่นะครับ ครับ จะสังเกตว่าเห็นเป็นเงาลางๆอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศที่เงียบสงัดนะครับ เย็นนะครับ เย็นดีมากนะครับ อากาศเย็นนะครับ นี่นะครับ นะครับ เต็มดวงนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ต้นไม้พญานาคนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ครับ เห็นชัดไหมครับ นะครับ ต้นไม้พญานาคนะครับ ไม่ยาวออกไปมากกว่านี้นะครับ เป็นแค่นี้นะครับ ผมสังเกตเห็นตั้ง 3 ปีแล้วครับ อยู่แบบเดิมนะครับ นะครับ อยู่ที่บ้านนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ แล้วก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ก็จะพระจันทร์ดวงนี้นะครับ ก็จะขยับมาอยู่บนต้นไม้พญานาคนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ เป็นที่น่าอัศจรรย์มากนะครับ นะครับ ครับ เดี๋ยวดูภาพไกลๆนะครับ มุมไกลนะครับ นะครับ นี่นะครับ มุมไกลนะครับ ก็จะมานี่นะครับ นี่ต้นไม้พญานาคนะครับ นะครับ สังเกตเห็นว่าอยู่เยื้องๆกันนะครับ ครับ เยื้องๆกันนะครับ ครับ นะครับ นี่นะครับ ต้นไม้พญานาคนะครับ โอ้ ครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ